ครับ เปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็อนุญาตในการใช้ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็เข้าคอมพิวเตอร์เรา ไม่ใช่นะครับ เข้าไดรฟ์เข้าไฟล์ที่เราโหลดมาครับ scrcpy นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเปิดให้ดูเลยนะครับผม คลิกเข้าไป ในมือถือมันจะแจ้งเตือนให้กดอนุญาตนะครับ ติ๊กเสมอ อนุญาตเสมอ มันก็จะเด้งขึ้นมาในมือถือเรานะครับ อันนี้ผมก็จะย่อไว้ก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นแล้วครับนี่ครับ นี่ใช้เมาส์เลื่อนได้นะครับนี่ครับ